ข้าถูกส่งมายังดินแดนที่มีแต่ไดโนเสาร์ และข้าจะต้องเอาชีวิตรอดด้วยตัวคนเดียว เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในโลกของ ARK นะครับ ซึ่งเป็นดินแดนที่มีแต่ไดโนเสาร์มากมายนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะ เริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะให้เราเก็บหินนะครับก้อนหนึ่งแล้วก็เดินไปข้างหน้านะครับ อ่าไม่ใช่เดินสิ เป็นการกดที่หน้าจอสองครั้งให้มันวิ่งนะครับ ก็จะทำตามเขาไปเรื่อยๆนะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะบังคับให้เราคราฟอาวุธชิ้นแรกนะครับ ซึ่งก็คือ pickaxe นั่นเอง อ่า นี่ได้ละ อ่า แจ๋วเลย level up แล้วครับผม จากนั้นนะครับเขาจะให้เราเก็บเบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่เนี่ยก็จะหาได้จากพวกต้น banana plant นะครับ มันคือต้นกล้วยเหรอวะ ต้นกล้วยมันเล็กขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะ ตามนั้นครับเพื่อนๆ ก็เก็บๆไปนะ ก็จะได้พวกเบอร์รี่มานะครับ แล้วก็พวก jungle fern นะ ต้นเฟิร์นนั่นเอง แล้วเขาก็จะให้เรากินครับ เบอร์รี่ที่เราเก็บมานะ พอเรากินเสร็จเนี่ย แล้วก็เขาจะให้เราไปกินน้ำนะครับ น้ำนี่ก็สามารถกินได้ตามแม่น้ำปกติเลยนะอ่า พอเราทำภารกิจเสร็จนะครับ เขาก็จะมี อี เอ็กซ์ พี ให้เรานะ อ่า ตอนนี้ผมก็ level up เป็นที่เรียบร้อยนะ เลเวลสามละ ตอนนี้ผมสามารถเรียน อ่า เจ้า Stone Hatcher ได้แล้วนะ กับกองไฟนะ ภารกิจต่อไปนะครับ เขาให้เราทำกองไฟนะ กองไฟมันใช้หินเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะคราฟเจ้าขวานมาก่อนนะ ขวานหินเนี่ยมันจะฟาร์มพวกหินกับไม้ได้เยอะกว่านะครับ ได้เยอะกว่าเจ้า pickaxe นะ อ่า ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปหาทำเลที่ตั้งที่มันดีๆกว่านี้หน่อยนะ ที่ตั้งที่ผมจะสร้างบ้านแล้วก็ อ่า ตั้งแคมป์ไฟนะครับผม อ่า ผมจะเลือกตั้งเป็นตรงนี้แหละครับเพื่อนๆ ได้แล้วนะ โซนนี้เป็นโซนสีเขียวนะครับ ก็สัตว์อันตรายก็น้อยหน่อยนะ ไอ้ชี่เจ้าโดโด้ มานี่ ตายซะ เรียบร้อย อ่า เราจะเอาเนื้อของเจ้าโดโด้เนี่ยไปย่างกันนะครับ เพราะตอนนี้ก็ค่าหิวของเราเนี่ยก็ลดมาเยอะแล้วนะครับ อ่า เราก็เอาไม้นะครับ แล้วก็เอาเนื้อเข้าไปใส่นะครับผม มันก็จะเผาให้เราเนาะ อ่า ภารกิจต่อไปนะครับ เขาก็ให้เราไปฆ่าเจ้าโดโด้นะ เพื่อเอาเนื้อนะครับ นี่เจอละเจ้าโดโด้ โดโด้เป็นสัตว์ที่น่ารักนะ <laughs> ไม่ดุร้ายมากนะเพื่อนๆ อ่า เรียบร้อย เอาขวานจามมา เอาเนื้อมา ก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละครับ เจ้าโดโด้มันถึงสูญพันธุ์ไปนะเพื่อนๆ น่าสงสารมันเนาะ แต่เราก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอดของเราครับเพื่อนๆ level up แล้วฮะ อุ้ย ขี้แตก level up ทีขี้แตกเลย อ่า ได้เนื้อมาแล้วก็มากินนะครับผม ก็จะเพิ่มเยอะกว่าพวกเบอร์รี่นะ ต่อไปเนี่ยผมอยากจะสร้างเป็นที่พักนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะ เดี๋ยวมันจะมืดแล้วนะครับผม เราจะสร้างที่พักไว้ แล้วก็จะสร้างพวกเจ้าเตียงด้วยนะ ก็การเอาชีวิตรอดนะครับ มันก็ต้องมีน้ำอาหารที่พักนะครับผม แล้วก็เครื่องนุ่งห่มนะ อ่า นี่เป็นสิ่งจำเป็นในการเอาตัวรอดนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมสร้างบ้านเสร็จกันเลยนะครับผม เอาเฮ้ย ทุกคนมีไดโนเสาร์มา มันอยากอยู่บ้านกับเราอะ เจ้า พาราโดดอนนะครับผม เป็น เจ้าไดโนเสาร์บินได้นะครับ นะ ขังมันไว้เลย <laughs> โอเค อยู่นี่นะเพื่อน บ้านของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี เจ้านกพาราดอนมาอยู่ด้วยนะครับ ติดติดถอยหน่อยดิเพื่อน เราจะเอาประตูเพื่อน ทำไงดีวะ เฮ้ย ต่อยแล้วกัน ไปออกไป จะออกประตู เฮ้ย ถอยหน่อยดิเพื่อน เราจะออกประตู อ่า บินไปละ โอเค ออกได้ละ ต่อไปผมก็จะสร้างเตียงนะครับ เอาไว้ในบ้านนะ นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับผม อ่าผมต้องการเนื้อไปย่างนะเพื่อน เจ้าพลอนดอนนี่ก็ เป็นสัตว์ไม่ดุร้ายนะ เป็นไดโนเสาร์ไม่ดุร้ายนะ เราจะเอาเนื้อมันกัน ก็เริ่มแรกก็ใช้ขวานก็ได้เพื่อน ขวานที่เราได้มานะครับ ทุบๆมันนะ อ่า ติดหินแล้ว ชึบชึบชึบ เอ้ย อย่าหนีดิ อย่าหนีดิเพื่อน มาให้ มาให้เราฆ่าซะ เรียบร้อยนะครับ อุ้ย <laughs> ตัวกระเด้งเลยนะ อ่า สับเอาหนังเอาเนื้อมันนะครับ อ่า โอเค ชึบชึบ อ่า ได้เนื้อมาเยอะพอสมควรครับ ก็เดี๋ยวจะมืดแล้วนะครับ เราก็จะนอนพักผ่อนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวย่างเนื้อไว้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าจะได้มีกินนะ เจ้า backpack เนี่ยมันสามารถนอนได้แค่สี่ชั่วโมงนะเพื่อน อ่า ก่อนนอนนะครับ เกม ARK เนี่ยมันมีบั๊กอยู่นะตอนนี้ คือแบบเวลาเรากดนอนอ่ะ มัน มันจะเด้งออกเกมนะครับ ผมก็เลยต้องกด save ไว้ก่อนนะเพื่อนๆ อ่า นอนไปละ มันยังมืดอยู่นะ ผมว่านอนสี่ชั่วโมงเนี่ยมันยังมืดอยู่ เดี๋ยวผมจะนอนอีกรอบนะ เดี๋ยวไปกินน้ำก่อนเนี่ยเพื่อนๆ นะ มันจะหลุดอย่างนี้นะครับผม เวลานอนนะ โอเค มาภารกิจนี้นะครับผมมันเป็นการคราฟเสื้อผ้ามาใส่นะผมก็มีเต็มชุดแล้วนะ โอเค เสื้อฝ้ายนะครับผมโอเคผมก็ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้รองเท้ามานะเออเป็นรองเท้าที่มีเกาะเยอะกว่าที่เรามีนะครับ อืมใช้ได้ใช้ได้ ก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆเพื่อนๆอันนี้เป็นภารกิจ จับเจ้าโดโด้นะ โอเคเดี๋ยวฟาร์มไม้ทำกระบองก่อนนะครับ อ่าเจอแล้วฮะ อ่าเป็นเจ้าโดโด้ตัวเมียนะสวยเลยเวลห้า เป็นตัวเมียนะครับก็ดีกว่าตัวผู้ตรงที่ว่ามันจะออกไข่ให้เรานะ โอเคตีสองสามทีก็น็อกแล้วฮะเดี๋ยวยัดผลไม้ให้มันกัน นี่น่าจะเอ้ยตื่นเลยนี่มา โอเคเรียบร้อย เป่าเป็น passive กัน อืม เดี๋ยวตั้งชื่อเจ้าโดโด้กันนะครับผมเป็นเจ้า สีไพรแล้วกันนะครับโอเค <laughs> แม่สีไพรนะโอเคเนื่องจากเป็นตัวเมียนะ เรียบร้อย อืมมีพีด้วย โอเคเอาไปครับ ไปสีไพรกลับบ้านกัน พาสีไพรกลับบ้านครับ เดี๋ยวผมจะออกไปฟาร์มให้มันเป็นเวลสิบนะครับตอนนี้ผมก็เวลเก้าอยู่นะ เดี๋ยวอัพธนูแล้วก็ ลูกธนูนะครับไป ฆ่าพวกไดโนเสาร์กัน โอเคตอนนี้ผมก็เวลสิบแล้วนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาเจ้าสมุดโน้ต อ่า แห่งอารยธรรมนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นสมุดโน้ตนะเพื่อนๆ ถ้าเราไปเก็บเนี่ยเราจะได้พวก อี เอ พี คูณสองนะครับ มานะ อ่า มาถึงแล้วเพื่อนๆ อยู่ข้างหน้านี่เองนะ มันคือ Explorer Note นะครับ ก็จะบอกเกี่ยวกับพวกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใน Ark นะครับผม พวกไดโนเสาร์ต่างๆนะ ภารกิจต่อไปนะครับ เป็นภารกิจฆ่าเจ้าดีโลนะครับ เจ้าดีโลก็เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับผม อยู่ข้างหน้านี่เองนะ ผมวิ่งผ่านมา ไหนนะ เอ้ย จระเข้ ให้ อี พี เยอะครับ ยิงไว้ก่อน ชึบ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก อืม สี่ดอก ไม่อึด ห้าดอก เรียบร้อย ตาย ดีนะที่มันสู้กับเจ้าเต่าอยู่นะ <coughs> โอ้ นั่นไงดีโล อ่า เจอกันหน่อย ชึบ หนึ่งดอก อืม เรียบร้อย สองดอกแตกนะครับ อ่า เฮ้ย นี่อีกตัวหนึ่ง อืม เรียบร้อย วิ่งตามลูกศรมาเรื่อยๆนะครับผม ก็นี่เลย เจอแล้วอีกหนึ่งตัวนะ เขาให้ฆ่าสามตัวนะครับ เมื่อกี้ผมฆ่าไปสองตัวละ โดนไปดอกหนึ่ง เอ้ย เรียบร้อย ภารกิจนี้นะครับ เราควรจะทำมากๆเลยนะครับ เพราะว่านี่เขาให้เป็นธนูนะครับ ซึ่งเป็นธนูที่ damage เยอะมากนะ ก็ของผมก็ได้เป็น damage เก้าสิบหกนะ ก็ถือว่าเยอะนะภารกิจต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะจับไดโนเสาร์ตัวที่สองกันนั่นก็คือดีโลนะผม ตัวตัวที่เราไปยิงมาเมื่อกี้แหละ จะหาก่อน เฮ้ย เราเจอไข่ของเจ้าดีโลแล้วฮะ มันอยู่ข้างหน้านี่เอง อ่า นี่ไง เดี๋ยวผมจะใช้เจ้าโบล่าเนี่ยจับขานไว้ก่อนนะครับ แล้วผมจะใช้กระบองเนี่ยทุบมันนะ อ่า ติดละ อ้อมไปตีข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สลบสิ อ่า สลบเรียบร้อยครับผม เวลสิบนะ เพศเมีย โอเคเลย อ่า เราก็ใส่เนื้อเข้าไป จากนั้นเราก็รอครับเพื่อนๆ รอให้มันตื่นนะ อีกคำเดียวเพื่อนๆจะตื่นแล้ว เรียบร้อย เราจับเจ้าดีโลได้แล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเจ้าดีโลกลับบ้านกันนะครับผม ก่อนกลับเนี่ยผมก็แวะทำภารกิจนะครับ ฆ่าเจ้าปลาปิรันย่านะครับผม ขาดอีกแค่สามตัวครับผมจะครบละ แล้วก็ Experience Note เอ้ย Explorer Note เนี่ยก็จะหมดแล้วนะฮะ <laughs> ต้องรีบแล้วแหละ อ่า สามตัว สี่ตัว โอ้ยเยอะว่ะ อืม เรียบร้อยไปหนึ่งตัว เอ้ย ลูกดอกหมดว่ะ ทุบทุบ เอาขวานดีกว่า เฉาะเฉาะ เรียบร้อย ตัวที่สอง เอ้ย มาเยอะว่ะ อ่า เรียบร้อยนะ ภารกิจเราเสร็จแล้ว ชึบชึบ เหลืออีกสองตัว ข้ามาน เรียบร้อยฮะหมด ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปนอนกันนะ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ย พวก อ่า ไดโนเสาร์ที่หากินตอนกลางคืนนะครับ มันดุมากนะครับ พวกแรปเตอร์ พวกคาโน่ ทีเล็ก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าชุดผ้าฝ้ายมันใส่ไม่สบายนะเพื่อนๆ เรามีหนังเยอะนะ เดี๋ยวจะคราฟชุดหนังมา อ่า มาใส่กันนะครับผม อ่า นี่ คราฟให้หมดเลย ก่อนทำภารกิจชุดหนังนะครับผมก็จะไปเก็บ Experience Note ก่อนนะครับผม นี่เจอละ อ่า แล้วผมก็จะใส่ชุดหนังนะ เพื่อที่จะได้เลเวลเยอะๆนะเพื่อนๆ ชุดหนังผมก็คราฟรอไว้แล้วนะครับ มา นี่เรียนภารกิจ อ่า เดี๋ยวมาใส่ชุดหนังกัน โอ้ชุดหนังใส่แล้วเท่ว่ะ เรียบร้อยครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยนะ ก็เหมือนผ้าฝ้ายครับผม เราทำภารกิจจบเนี่ย เราก็จะได้รองเท้าที่มันแบบดำ อ่า อาร์เมอร์เยอะๆมานะครับผม ตามนี้เลย ภารกิจต่อไปที่เราจะทำนะ เป็น Fresh Breakfast นะครับผม ขออภัยในความที่เก่งภาษาอังกฤษเกินไปครับ มันนอน อ่านถูกป่ะไม่รู้นะ เออ แล้วก็เรียน อ่า เจ้า Cooking Pot นะครับ แล้วก็ถุงน้ำนะครับ เดี๋ยวตัดไปที่ตอนผมทำเสร็จกันเลยนะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งเลยเพื่อนๆ ตั้งไหนก็ได้ ตั้งพื้นนะ เราจะทำเจ้าคิบเบิลกันนะครับผม เป็นโดโดคิบเบิลนะ ผมก็มีไข่อยู่พอดี โดโดก็ออกไข่มาให้เรานะ เจ้าคิบเบิลนะครับ ก็ใช้หลายอย่างนะ อ่า ใช้ไข่ ไดโนเสาร์ ถุงน้ำ โมโจเบอร์รี่ แล้วก็ไฟเบอร์นะครับ แล้วก็เนื้อ เนื้อย่างนะ อ่า โอเค จุด อ้าว ไม่เสร็จ ไม่ทำ ขาดอะไรวะ เดี๋ยวผมขอดู ไปดูแป๊บนึงเพื่อน <laughs> ลืมลืม อ่า อีกอย่างหนึ่งเป็นแครอทครับเพื่อนๆ อ่า จุดไฟไปเลย เรียบร้อย cooking นะครับ เนี่ย ถ้าขึ้นคำว่า cooking แสดงว่า กำลังทำนะครับผม kibble เนี่ยก็สามารถเอาไปจับ พวกสัตว์ได้นะ สัตว์มันก็จะกินแบบชอบมากกว่านะ แล้วมันก็แล้วแต่ว่า kibble ของสัตว์ชนิดไหน ประเภทไหนชอบนะครับผม ยกตัวอย่างโดโด kibble นะครับ เจ้าพาราดอนนะครับ ก็ชอบมากๆเลยนะครับผม ก็ part นี้นะครับ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ส่วน part ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะเริ่มไปใช้ของพวกเหล็กแล้วนะ จะไปใช้ pickaxe เหล็ก ใช้ขวานเหล็กกันแล้วนะครับผม ก็จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจับสัตว์ด้วยนะ อี พี ต่อไปนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันได้นะครับเพื่อนๆ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ฝากช่อง Black Shark ด้วยนะเพื่อนๆนะ